เข้ามาคุมโซนสวย เทศบาลเมืองลำสามแก้วเจอกับ
ครับ ครับใครลืมลูกเปตองไว้นะครับหนึ่งชุดมารับได้ที่ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับลูกเปตองหนึ่งชุดนะครับ
นะครับมาเปลี่ยนสวยงามครับ
ไม่มีคนเขียน โอ้
เปลี่ยนครับ
เขียนมา
เบิกมือตีครับน้อง เก่งครับจากลำสามแก้ว เอาข้ามหัวนิดเดียว ต่ำนิดเดียวครับ เจอกับเจริญดีวิทยา ยังต่อครับยังไม่เปลี่ยน ตีรับสอง ยังให้เข้าสู้อยู่ครับ อืมเกือบแท็กออกครับ ยังต่ออยู่ครับ เหลือใบสุดท้าย โอ้ยหลุดนิดเดียว
นะเดินดูก่อน ไปดำยืนห่วง ยก
อ๋อชั่วโมงเก็บแต้มของ โอ้
ยกเกินหัว ยกให้โดนลูกเลย
เจริญวิทยา ได้ดูหนึ่งแต้มครับ เอาหลุดนิดเดียวครับ
เบาไปเบาหน่อยเบาหน่อย
โอ้เกือบแท็กลูกตัวเองออกครับนิดเดียว เจริญกิจวิทยา ยังหนึ่งแต้มอยู่ครับ
หมดแล้วครับ
เอาหมดมือก็หนึ่งแต้มครับ เข้ามาคุมโซนสวยครับนี้
เดินอยู่เราเดิน
อืมหลุดนิดเดียวครับ
เอาเบากว่านี้อีก ไอ้ดำมา
โดนแง่งหินก็หลุดออกมา ตกน้ำ
เบานะ นี่คือเบาใช่ไหม
ครับนักกีฬาท่านใดลืมลูกเปตองไว้หนึ่งชุดนะครับ
เอาหมดไปสามใบอีกสามใบครับ
หนึ่งชุดมารับได้นะครับ
เออ เบา
ลูกเปตองมาบอกด้วยยี่ห้ออะไร แล้วท่านจะมีเล่น้ไหม
โอ แท็กแก่นวิ่งขึ้นมาแต่ยังไม่เปลี่ยน
ท่านลืมลูกไว้เนี่ย
มาตกน้ำอีกใบหนึ่งนะ ใบสุดท้าย หมดมือครับ ชั่วโมงเก็บแต้มของลำสามแก้ว
นั่งเข้าเลย ยืนแล้วแรงกันนั่งเข้าไป นั่งเข้า เออ ต้องทำให้เป็น ก้าวเท้ามาหนึ่งก้าวนั่งลงไป นะ นั่นดีมันแรงไง เดี๋ยวบังคับแรงตัวเองไม่ได้
สองแต้มครับ
แรงแรกเข้าไปเลยหนึ่งแต้มแบบ เข้าไปรอบรอบหนึ่งไปเหมือนเดิม
เอาสามแต้มครับ
เงยหน้าที่มองซ้ำคือแบบ
เอาสี่แต้มครับ เอาเหลืออีกสองใบในมือครับ
เปิดได้มันมันนั่งก็เปิดได้
เอาห้าแต้มครับ เอาหกแต้มครับเกมนี้ครับ